เคยเห็นไหม บ้านเราเรียกว่าต้นสาละ โอ้โห แต่ดูดอกสิ สุดยอด โอ้ ดูสาละต้นนี้ สวยงามมาก สุดยอดมาก อยู่ที่วัดสมอลายด้านหลัง ด้านหลังศาลามาดูได้นะ สวยสุดๆ ไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้ อลังการอะดูดอกท่านเด็สวยมาก สวยมาก ไปดูใกล้ๆสิขนลุก สาธุเลย สวยสุดๆ สุดๆของสาระเลย สวยมาก มาดูได้เด้อวัดสมอลาย ด้านหลังมีอยู่2ต้น